สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันที่ 2 แล้วนะฮะของลีก The Kanto Cup นะครับ ก็วันนี้นะฮะผมมีทีมใหม่มานำเสนอนะฮะโอ้โหมันมากครับทีมนี้โดยมีพี่อ้วนดำนำทีมมานะฮะก็พี่อ้วนดำก็ลัตติเคตครับผมนี่ทีมผมมีแบบนี้ครับมีแซนสแลชนะฮะลัตติเคตคลีเฟเบิลนะฮะก็ตัวแซนสแลชนะฮะเป็นโปเกมอนเหล็ก แล้วก็น้ำแข็งนะฮะตัวนี้เอามาสู้กับพลังจิตโดยเฉพาะนะฮะ พลังจิตกับมังกรเลยนะฮะเผื่อมีนะฮะท่าแรกเป็น Powder Snow นะฮะท่าที่ 2 เป็น Ice Punch นะฮะแต่ถ้าใครมี dust เหลือๆนะฮะดูอย่างของผมเนี่ย dust น้อยมากนะฮะสามารถเปิดท่า Bulldoze ได้นะฮะท่า Bulldoze นี่เด็ดมากเลยนะฮะแต่ผมเอาท่านี้ไปก่อนครับ <laughs> dust น้อยฮะคนจนฮะ หมดไปกับการปั้นตัวนี่แหละแล้วลีกหน้าฉันจะเอาที่ไหนมาเล่นวะเนี่ย นะครับส่วนตัวรัตติเคตนะฮะตัวนี้พระเอกของผมเลยนะฮะท่าแรกเป็น Quick Attack นะฮะตอนแรกผมจะใช้เป็นท่า อะไรนะท่า Bite นะฮะมันช้านะฮะคุณแอคเขาบอกว่ามันช้าแต่มันกัดแรงนะฮะผมชอบกัดแรงๆฮะ <laughs> นะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็นท่า Quick Attack เพื่อจะได้เก็บ Energy เยอะๆนะครับ แล้วก็ท่าที่ 2 เป็นท่า Hyper Fang นะฮะ Hyper Fang นะครับแล้วก็ท่าเด็ดเลยของเขาก็คือท่า Crunch นะฮะตัวนี้เป็นมืดแล้วก็ normal นะครับสามารถสู้กับธาตุผีได้ดีทีเดียวนะผีกับพลังจิตนี่ ไม่ได้กินเขาหรอกครับนะฮะบอกได้เลยอึดมากด้วยนะฮะดูเลือดซะก่อนนะฮะ146นะฮะไม่ธรรมดาฮะ ตัวต่อมานะฮะนางฟ้านะฮะนางฟ้า คลิเฟเบอร์นะฮะนางฟ้านะฮะท่าแรกเป็น Charm ฮะผมเน้นหนักครับท่า Charm เลยนะฮะคือถ้าใครแพ้ท่า Charm เนี่ยโดนนี่หวบหวบแน่นอนนะฮะท่าที่2เป็นท่าเหล็กนะฮะ Meteor Mash นะฮะก็เผื่อเอาไว้กำจัดตัวนางฟ้าด้วยกันนะฮะ แล้วก็ท่า Dazzling Gleam นะครับอันนี้เป็นท่านางฟ้าเหมือนกัน นะฮะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ปล่อยฮะไม่ทันได้ปล่อยฮะตายด้วยท่า Charm ไปก่อนเอามาว่ากันเลยดีกว่านะฮะกับทีมแรกนะครับ มาลงมาเลยครับนี่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ เซเฟเบอร์นะฮะ คลีเฟเบอร์นะฮะไอตัวนางฟ้าอีกตัวหนึ่งนะผมไม่ได้ใช้นะฮะ ตัวนี้ใช้เป็นภูรินแทนนะฮะ นะมาลงมาก่อนนะแซนสแลชนะฮะจงมาเจอกับไฮโน่ครับโอ้โห ไฮโน่มาล้างมาซะสะอาดเลยนะฮะขาวจั๊วมาเลยนะฮะไปสู้ไปครับท่าแรกเขาเป็นท่าพลังจิตตีเราไม่เข้าอยู่แล้วนะฮะ เราก็ปล่อยไปนะฮะเป็นท่าน้ำแข็งนะฮะแล้วมีหลุดด้วยนะฮะสวิปยังไงนะฮะ คือจอผมไม่ค่อยดีนะฮะ คือจอไม่ดีเนี่ยบางทีอยู่ที่ไอตัวอะไรนะ ไอฟิล์มที่เคลือบไว้อะนะฮะ นะฮะนี่เขาปล่อยมาครับไม่กันครับไม่กันดูเป็นท่าอะไรครับ โอ้โหมึงปล่อย Shadow Ball เลยเว้ยหายวาบเลยนะครับไม่เป็นไรครับนี่เราปล่อย Ice Punch ไปเนี่ย นะฮะ ปล่อยไปเรื่อยๆครับปล่อยเรื่อยๆฟาบนะฮะแล้วเราจะปล่อยได้อีกทีหรือเปล่าครับ โอ้โหแล้วเขาก็ยังไม่ได้ใช้เกราะแล้วปล่อยได้อีกหนึ่งทีนะฮะ โอ้เขาจะใช้เกราะหรือเปล่า นะฮะ โอ้โหหวงของครับไม่ใช้เกราะซะด้วยนะฮะเอาไงดีครับลองเปิดเกราะดีไหมเปิดเกราะแล้วก็ ตีสักทีสองทีดูครับ จริงๆไม่น่าเลยเนี่ยนะครับเหลือนิดเดียวเนี่ยปล่อยให้ตายไปนะครับผมคำนวณผิดครับโอ้โหเซ็งเลยนะฮะ มาเสร็จแล้วก็ พี่หนูดำลงมาครับหนูดำเวลาอ้วนดำสู้ๆเนี่ยฮะอ้วนดำอ้วนดำอ้วนดำมาปล่อยมานี่ฮะ Dragon Air ไม่เป็นไรโอ้โหแต่ถ้า Dragon Air นี้แรงกันนะ Dragon Pulse เนี่ย นะฮะไอ้ Dragon Breath Dragon Breath ป่ะ นะฮะถ้ามังกรมันแรงอยู่แล้วนะฮะ มาบเขาให้นี่ใช้เกราะเขาหมดแล้วครับตอนนี้ ผมจะตีไปแล้วเก็บ Energy แล้วผมก็จะเปลี่ยนตัวลงมานะฮะโอ้โหเขาปล่อยมาก่อนครับ น่าจะปล่อยท่าแรงซะด้วยนะฮะเก็บ Energy ตั้งนานต้องใช้เกราะครับ Dragon Pulse โอ้โห แล้วผมก็เปลี่ยนตัวครับนี่เปลี่ยนมาลูกพ่อ นี่วิกกี้ทัฟนี่มังกรก็เดี้ยงสิครับเจอวิกกี้ทัฟเข้าไป นะฮะถ้านางแรงนะฮะเห็นนางน่ารักอย่างนี้โอ้โหแล้วก็มาเป็นสนอแหลกครับผม มาเจอ Ice Beam ไปสักหนึ่งดอกอุ้ยนี่ข้อความเข้าพอดี นะฮะ คืองานการไม่ยอมทำก็อย่างนี้แหละฮะ คนก็จะโทรมาทวงนะฮะโทรมาตามโอ้ยนี่โดนไปดอกนึงก่อนนะฮะแล้วก็นี่ฮะปล่อยท่า Ice Beam ไปนะฮะ คือบางทีข้อความเข้าหรือโทรเข้ามาเนี่ยทำให้เราเสียจังหวะและอาจจะแพ้ได้นะฮะ นั่นมาอีกแล้วครับปืบนะฮะ เรียบร้อยครับมาอีกฮะเอาเข้าไป <laughs> นะฮะเขาโทรตามงานแล้วฮะ <laughs> นะฮะก็ชนะไปครับผมมาต่อเลยนะฮะ มานะฮะนี่งงนี่ผมพยายามจะหาปิด Notify ครับ มันมีให้ปิดไหมเนี่ยนะฮะขอปิดแป๊บหนึ่งฮะ งานเอาไว้ก่อนฮะ PVP มาก่อนเสมอฮะนี่ Don't Open Notify Shade นะฮะนี่ปิดไปเลยครับ คือบังเอิญตัวเสี่ยวมี่มันทำได้นะไม่รู้ยี่ห้ออื่นทำได้หรือเปล่ามาต่อกันเลยครับ นี่นะฮะหนูดำเหมือนเดิมแต่ว่าทีมชุดนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะยังไม่ได้เปลี่ยนเอา ไอ้ นางฟ้าอีกตัวมาลงนะฮะนี่ชื่ออะไรชิเมจิ125ครับโอ้โหมา Sandslash เราเลือกได้ เจอชาลิซาดอีกแล้ว นะครับคือถ้าเอาเหล็กลงทีไรนี่มันต้องมาสินะไอชาลิซาดเนี่ย นั่นแกแล้วก็เขาก็เอา วิกกี้พับทับลงมาอีกแล้วนะครับเราต้องปล่อยก่อนปล่อยก่อนแล้วปล่อยก่อนปล่อยก่อนได้ไหมปล่อยก่อนปล่อยก่อนสิลูกปล่อยไปเลย นะครับอย่างน้อยก็ดูดเกาะได้เกราะนึงแหละ นะครับแต่ว่าโอ้โหแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย คือเขามีไฟอยู่ตัวหนึ่งนะฮะแล้วเราเหลือหนูดำ นะครับก็ไม่ได้ทนไฟอะไรเท่าไหร่ด้วย นะฮะ นี่เขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่าน้ำแข็งนะฮะ หนักใจครับ เพราะว่าตัวนี้เราตีตายเก็บเนจี้ด้วยหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ปล่อยท่าไปนะฮะ ปล่อยท่าไปใส่ชาลิสาดชาลิสาดน่าจะกันฮะ แล้วหนูดำจะทำอะไรชาลิสาดแล้วเขายังเหลืออีกตั้งตัวหนึ่งนะฮะโอ้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวจริงๆแล้วโอ้โหแล้วโดนท่าแรกนี้อย่างน่วมเลย นะอ่ะไปลูกพ่อ นะครับแล้วเขาก็ส่งมานะฮะเราต้องคือน่าจะเป็นท่าไอ้อะไรนะมังกรฮะดักกันคอ นะฮะแต่เราต้องกันไว้ก่อนนะฮะรักษาตัวไว้ก่อนนะฮะเพื่อจะปล่อยท่าอีกหนึ่งท่า นะครับ โอ้ยตายแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายเขาเป็นอะไรถ้าเป็นพวกสนอแลกนี่ตายเลยครับตายเลย นะฮะอันนี้ผมก็จะตีไปจนไอ้เขาเปลี่ยนตัวมาแล้วครับเอาเปลี่ยนเอาผีมาครับผมปล่อยท่ามืดก่อนเลยเนี่ย นะฮะ ไม่กันตายนะเอา นี่ครับเขาเอาผีมาครับ นี่ฮะ มาโลวักอาโลล่าผมปล่อยไปอีกทีโอ้ยเขาปล่อยมาก่อนครับ กันไว้ก่อนฮะเพราะว่าเลือดเราเหลือน้อยเหลือเกินนะฮะ ชาโดโบนด้วยโอ้โห นะฮะจริงๆตีไม่เข้าหรอก นะฮะแล้วก็ปล่อยท่ามืดไปนะฮะ มาโลวักยังไม่น่าจะตายฮะ นั่นนะฮะเหลือมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ ผมจะเก็บ energy ไปอีกนิดนึงแล้ว ปล่อยทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันโอ้โหเซ็งเลยว่ะ นะครับ โอ้โหนิดเดียว แล้วแซนสแลชลงมาก็โดนท่าไฟอีกก็เดี้ยงอีกเหมือนเดิมฮะ โอ้ยอมเลยยอมเลยนะฮะเขามีไฟมา2ตัวนะฮะแล้ว โอ้ไปต่อเลยลูก นะฮะ ยาวๆไปฮะ นะฮะคือทีมนี้ พอชุดหลังเนี่ยผมจะเปลี่ยนนะฮะจากวิกิทับเนี่ยนะฮะเปลี่ยน นี่โอ้โหเจออีกแล้ว ชาลิซาด โอ้ย นะฮะ ยืนสู้ไปก่อนนะครับเปลี่ยนไปนี่ สู้ๆลูกพ่อแล้วเขาเปลี่ยนมาโอ้โหแต่ละตัว นะครับแม่งมาฆ่าเราโดยเฉพาะเลยครับ โอ้โหไม่ไหวจริงครับ โอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมาก เนี่ยเจอคือ PVP บางทีเปิดตัวมาแพ้ก็ยาวครับบอกได้เลย นะฮะ ว่าไปครับเนี่ย โดนอีกแล้ว นะฮะ ผมเขาน่าจะปล่อยท่ามานะผม รอเวลานะฮะเพื่อจะให้เราเปลี่ยนท่าได้เร็วขึ้นนะฮะ เขาน่าจะปล่อยมาไม่รู้เป็นท่าอะไรครับ เขาจะมีท่า พลังจิต นั่นไงฮะใส่ช็อค ดีนะฮะมันไม่เป็นไรมาก ผมก็จะตีเก็บ Energy ไปก่อนครับ เพื่อจะเก็บท่าแล้วก็ไปปล่อยใส่ตัวที่2ของเขาที่จะปล่อยลงมาน่าจะเป็นชาลิสาด นะฮะ แล้วผมจะเปลี่ยนเอาหนูดำลงมาไม่รู้จะทันหรือเปล่านะฮะหรือจะปล่อยท่าซ้อนอีกทีนึงปล่อยท่าซ้อนอีกทีน่าจะทันไม่ทัน นะฮะทีนี้เราเหลือหนูดำตัวเดียวกับเกาะ2เกราะครับจะเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย นะฮะ คือมันเป็นอย่างนี้แหละฮะ PVP ฮะพอเราเลือกตัวอะไรสักตัวหนึ่งมันจะเลือกเอาคนที่เราแพ้ธาตุมานะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเรายืนสู้ได้ครับ เราไปลุ้นตัวสุดท้ายนะฮะ นี่ดากอนคอนะฮะนี่เก็บไว้นะฮะ ซึ่งถ้าเราปล่อยท่ามืดไปหนึ่งท่านะฮะชาลิศาสตร์น่าจะเดี้ยงครับ แล้วไปลุ้นเอาครับว่าตัวสุดท้ายเขาเป็นอะไร นั่นแหละฮะ มา โอ้โหไฮโน่เสร็จสิครับอย่างงี้ มันละฮะ โอ้มีโอกาสพลิกแล้วครับงานนี้นี่นะฮะเราสู้ไม่ถอยมันก็ดีอย่างนี้แหละฮะเราเหลือเกราะอีกหนึ่งเกราะนะฮะและไฮโน่แพ้ธาตุมืดด้วยนะฮะ เสร็จนะฮะเสร็จเรานะฮะนี่พระเอกของผมเลยนะฮะลัตติเคตลูกพ่อ นี่นะครับโอ้โห ปล่อยไปเลยครับท่ามืด กัดเข้าไปลูกกัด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 นี่ดูฟันนะก่อนโหอ้วนดำอ้วนดำเนี่ย อย่ามาดูถูกโอ้โหชนะจนได้ครับผม แล้วหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนตัวนะฮะ นี่เปลี่ยนเอาทีม นางฟ้าอีกตัวหนึ่งนะฮะ มานะฮะนี่มาแล้วเชฟเบอร์นะฮะแซนสแลดนะฮะ มารอคู่ต่อสู้คนต่อไป นะฮะใครสนใจเรื่อง PVP นะฮะไป search หานะฮะ Go Battle Thailand นะฮะเข้าไปขอได้นะฮะที่นั่นมีคนให้ซ้อมนะฮะมีคนให้เชือดเยอะเลยนะฮะบอกไว้ก่อน มีคนให้เชือดหรือมีคนรอเชือดนี่นะฮะเขาปล่อยมาเป็น มาโลวะอโลล่าไชนี่นะฮะเจอหนูดำหน่อยเป็นไงนะฮะเขาน่าจะปล่อยมาเป็นท่า โบนขับนะฮะโอ้นี่ล่อโบนขับยาวเลยสิพ่อคุณ นะฮะ นะนี่ฮะโอ้โหเขาปล่อยก่อนดีกว่า นะฮะอย่าลืมนะฮะ Go Battle Thailand นะฮะใครอยากเก่งอยากมีคนปรึกษานะฮะเข้าไปที่กลุ่มนั้นได้ นะฮะมีคุณแอคคุณฟอนต์นะฮะ รอต้อนรับอย่างอบอุ่นนะฮะนี่นะฮะเราปล่อยท่าคลันไป ปาบนะฮะ เขาใช้เกราะไปหนึ่งเกราะแล้วเขาคงปล่อยท่า โบนคลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะเฮ้ยทำไมผมปล่อยท่าไม่ทันเขาทุกทีเลยนะฮะอย่าลืมนะฮะลองไปเข้ากลุ่มนะฮะนี่โบนคลับหนูเราเกือบตายอ่ะแล้วเราปล่อยท่าคลันไปเขาน่าจะใช้เกราะอีกหรือเปล่า เพื่อรักษานะฮะเป็น เมตาคีของเขาเลยนะเนี่ยอ๋อไม่ครับ โอ้ไม่มีปัญหาฮะไม่มีปัญหาผมยืนสู้ต่อได้ฮะแล้วเขาก็เหลือน้อยแล้วเขาน่าจะปล่อยท่าได้อีกหนึ่งดอก นะฮะ ไปโลกเนี่ยนะฮะเราเหลือเกาะสองเกาะเขาน่าจะเหลือเกาะหนึ่งเกาะหรือเปล่าโบนขับกันไว้ก่อนนะฮะ ตัวเราน้อยกว่าแต่ถ้ากูแรงเอ้ยถ้าเราแรงกว่าเยอะเลยนะครับ ขอโทษนะฮะหลุดคำไม่สุภาพแล้วก็มาเป็นมิวฮะมิวฮะมิวฮะมิวหายไปครึ่งแล้วฮะมิวฮะ มิวปล่อยท่าอะไรมาฮะ ไม่กันดีไหมฮะ มิวนี่เดาท่าไม่ถูกโอ้โหไซคลิกครับหายไปเลยเกือบหมดหลอดนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อย Meteor Mash ไป นี่นะฮะ นี่ปล่อย Meteor Mash ไปนะฮะป้าบใช้เกราะครับ แล้วปล่อยไฟพันไป นะฮะ ท่าทางยังไม่ค่อยดีแล้วฮะ <laughs> นะฮะอยู่ นั่นแหละฮะแล้วตัวสุดท้ายอะไรวะ โอ้ยมาแล้วนะฮะไลชูอโลล่านะฮะตัวนี้ดีนะเร็วมากด้วยนะฮะปล่อยท่าได้เร็วมากๆนะฮะไลชูอโลล่าเนี่ยนะฮะ ป้าบเขาให้หายไปครึ่งหลอดครับอยู่สู้เราเหลือเกราะอีกหนึ่งเกราะนะฮะเราน่าจะพอสู้ไหวปล่อยทันไหมลูกไอซ์พัน นี่นะฮะ ปาบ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 นี่ชนะไปได้ฮะ โอ้โหนะฮะเกือบไปฮะเกือบไป มาดูชุดต่อไปเลยฮะ นะฮะว่ากันยาวๆว่ากันยาวๆนะฮะ นี่ The Kanto Cup นะฮะ ลองมาสนุกกับ PVP นะฮะ เรามีโปเกมอนแล้วนะฮะต้องเอาไปสู้ครับ นี่นะฮะเจอกับคนนี้อยู่ rank 9โอ้โหนะฮะยังไม่ขึ้น rank 10เลยหนู นะฮะมาถึงก็เป็น hunter เลยครับ โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ hunter นี้ปล่อยท่าเร็วและท่าเขาค่อนข้างแรงนะฮะ hunter นี่น่ากลัวจริงๆนะฮะนี่ตีไปแล้วก็โอ้โหปล่อยท่ากะจังหวะแม่นซะด้วยน่ากลัวจริงๆนะฮะแล้วเขาปล่อยเป็นสนอแลกมานะฮะ นี่นะฮะ Ice Punch ไป Ice Punch ไปนะฮะเจอนางฟ้าหน่อยเป็นไงวาบวาบเนี่ยนะฮะ ผมอยากเก็บรักษานางฟ้าไว้นะฮะผมขอใช้เกราะแล้วกันนะฮะ นี่นะฮะดูปีกนางซะก่อนนี่อ้วนเจออ้วนเลยนะเนี่ย นะฮะดูทีอ้วนเจออ้วนนี้ยังไม่เจออ้วนดำนะนั้นอ้วนขาวนะฮะอ้วนชมพูนะฮะอ้วนฟ้าเดี๋ยวของเรามีอ้วนดำนะฮะ นี่เขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่า Body Slam นะฮะ แล้วก็ตีอีก2ทีก็น่าจะตายแล้วฮะ แล้วก็ถ้าเราพร้อมใช้ฮะเราเสียเกาะไป1เกาะเขาเหลือเกาะ2เกราะ มาดูตัวต่อไปเขาเป็นอะไรครับ โอ้โหไหลชูอาโลล่าครับปล่อย Meteor Mash ไปเขาต้องเปิดเกราะแน่นอน นะฮะอุ้ยแอนิเมชันของผมมันค้างนะฮะ สวิปท่าไม่ทันแต่ไม่เป็นไรดูดเกาะเข้ามาได้แล้วตีเข้าไปให้หายหรือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่ง ลดไปได้เยอะแล้วเหมือนกันนะฮะ ตัวต่อไปผมจะเอานี่ฮะหนูดำนะหนูดำทำนามาครับอ้วนดำสู้สู้อ้วนดำสู้สู้อ้วนดำสู้ตายนะฮะเนี่ยมาแล้วนะฮะน้องไม่ธรรมดากันไว้ก่อนนะนี่ Wild Charge นะฮะแล้วเขาเก็บ Energy ปล่อยต่อเนื่องมาเลยครับ แม่เจ้านะฮะแล้วถ้า Wild Charge แรงด้วยนะฮะ พี่หนูทนไหวไหมลูกไหวอยู่ครับมาตีไปครับเก็บ Energy นะฮะเก็บ Energy แล้วผมก็จะเปลี่ยนตัวนะฮะตอนนี้ Energy คือบังเอิญว่า Energy ตอนนี้นะครับมันเป็นผีนะฮะเขาเหลือเกาะ1เกาะนะครับ เดี๋ยวผมจะตีเก็บ Energy อีกนิดนึงนะครับ เขาน่าจะยังไม่ปล่อยท่านะครับผมจะเก็บ Energy อีกนิดนึงแล้วเปลี่ยนตัวนะฮะ เนี่ยเปลี่ยนตัวเพื่อมารับท่านะครับ เนี่ยปล่อยมาพอดีครับ โอ้โห Sandslash รับไปเต็มเต็มครับ Shadow Ball ฮะเขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวมารับตีนฮะแล้วก็ปล่อยท่านี่ฮะ Crunch ไป นะฮะ ป้าบเข้าให้นะฮะชนะไปอย่าง ฉิวเฉียดมากๆเลยนะฮะโอ้โห ก็ชุดนี้ก็ นะฮะชนะไป น่าจะ4ครั้งนะฮะแพ้ไป1ครั้ง นะฮะก็ลองไปใช้ดูครับลองเปลี่ยนโปเกมอนแล้ว เปลี่ยนตัวที่ใช้ดูบ้างนะฮะจะได้ไม่จำเจนะฮะแพ้ไม่เป็นไรนะฮะผมก็แพ้เยอะนะฮะแต่มันสนุกครับผม ตัวที่ไปเอาแบตจะหมดอีกโอ้โหแม่เจ้าคือ แพ้ก็มีชนะก็มีเป็นธรรมดาของการต่อสู้นะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอ้โหได้ตัวดีด้วยนะฮะคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ